เราเคยผ่านมาแล้วเมื่อปี 40 บางครั้งก็เกรงว่าออกมาแล้วการคลังจะไหวไหม ออกมาแล้วก็เกรงว่า NPL จะเพิ่มสูงมากไหม ก็ ให้คำแนะนำสั่งสอน ให้ข้อมูลเบื้องต้น ผมก็อยากจะเรียนว่ากระทรวงการคลังโดย อภิศักดิ์ กับผม เวลาจะทำอะไรรับรองได้ว่า รอบคอบ คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้ง เราไม่ใช่นักการเมืองไม่ต้องมีหน้าที่ไปเอาใจใครและณอายุขนาดอย่างนี้แล้ว แล้วก็ดูตัวถี่ถ้วนแล้วว่าจะต้องไม่ให้ธนาคารคลังเนี่ยถูกกระทบ มาตรการกองทุนหมู่บ้านนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็นภาระงบประมาณจริงๆก็คือตัวที่ไป ชดเชยดอกเบี้ย ประมาณ 2,000 ล้านเท่านั้น งบประมาณจริงก็คือไอ้ตัวที่ลงไป สู่ตำบลละ5 ล้าน 7,000 กว่าตำบลก็คือประมาณ 30,000 กว่าล้าน อันนั้นคือ ต้นทุนทางงบประมาณของนโยบายแพ็กเกจที่1 30,000 กว่าล้านตีซะว่า 38,000 ตีว่า 40,000 ล้านเอา พอมาถึง SME ต้นทุนก็คือตัวที่ไปชดเชยดอกเบี้ย ซึ่งแบงก์ไปปล่อยให้กับ SME ที่อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 4% บวกกับที่ชดเชยบสย.ที่ค้ำประกันเพื่อให้แบงก์กล้าปล่อย บวกกับภาษีที่ลดลง ว่าถ้าคุณเคยเสียสูงเนี่ยเหลือแค่ 10% ทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยนะภาษีนี่ประมาณ 5,000 ล้าน บวกกับไอ้ที่ชดเชยประมาณ 3,000 ล้านรวมหลงจงแล้วเนี่ย 8,000 ล้าน นะครับสองอันนี้รวมกัน 38,000 บวก 8,000 46,000 ใช่ไหมผมรวมเลขถูกหรือเปล่าถ้ารวมให้ผมก็เลย ไม่ใช่สิ อันหลังอันที่สองมันเท่าไหร่ 5,000 บวก 3,000 8,000 8,000 บวก 3 38,000 ก็คือ 40,000 เศษ ใช่ไหมครับ มาถึงแพ็กเกจอสังหาริมทรัพย์ ต้นทุนเท่าไหร่ ก็คือไอ้ตัวที่ลด ภาษีจำนองการโอน เหลือ 0.1 อันนั้นก็ประมาณ10,000 กว่าล้าน รวมทั้งหมดแล้วผมคิดออกมาแล้ว ประมาณ 52,000 ล้าน ที่เหลือเป็นเรื่องของสินเชื่อที่ออกไปสู่ระบบ ซึ่ง กองทุนหมู่บ้าน ออมสินเป็นคนปล่อยออมสินจะต้องระบบตรวจตาของเขาอย่างรอบคอบ เขามีระบบเขาอยู่แล้ว เงินที่ลงไปสู่มหาไทยตำบลละ5 ล้าน มหาไทยถูกท่านนายกจี้อยู่ทุกวันว่าให้ดูให้รอบคอบ แล้วก็ปล่อยออกไป ฉะนั้นทั้งหมดทั้งระบบ ต้นทุนจริงๆงบประมาณจริงๆเนี่ย ประมาณ 50,000 ล้าน ไม่รวมส่วนที่ช่วยเหลือเกษตรกร การช่วยเหลือเกษตรกรนั้นไม่ว่ารัฐบาลไหน ถ้าคุณยังไม่ปฏิรูป คุณเจอแน่นอน ทุกรัฐบาลทุกปี ไม่ว่าข้าวไม่ว่ายาง ในเมื่อคุณไม่รีฟอร์มมัน ไม่ดูตลาดเลยว่าเขาต้องการอะไรไม่เพิ่มมูลค่าเพิ่มมันเลยว่าจะทำอะไร ผลิตขึ้นมาแล้วก็มาจี้รัฐบาลว่ารับซื้อรัฐบาลไม่ได้ที่เป็นโรงรับจำนำ ไม่ช่วยก็ไม่ได้เพราะคนมันเกือบค่อนประเทศ ไอ้ตัวนั้นไม่นับอันนั้นคือสิ่งที่ต้องไปช่วยเหลือเขา ยกเว้นว่า คุณจะสามารถปฏิรูปเกษตรได้ ฉะนั้นไอ้ตัวที่ไปช่วยตรงนี้มันสามารถ generate revenue ขึ้นมากี่เท่า แต่มันจะกี่เท่าก็แล้วแต่ผมไม่เคยสนใจด้วยซ้ำว่า GDP เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ผมสนใจแต่ว่า ไอ้ส่วนนี้ ช่วยตรงนี้แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น คนที่ลำบากเขาพ้นหรือไม่ เป็นภาระภาษีหนักไหมรัฐบาลอยู่ได้ไหมอยู่ได้ นี่เราสิ้นปีก็ประมาณปีที่แล้วไปแล้ว ทุกอย่าง safe and sound ดังนั้น ตรงนี้ถือว่าทำไปแล้ว และคิดว่ามันจะออกผลเต็มที่ก็คือประมาณปลายไตรมาส 4 ต่อต้นไตรมาส 1 ปีหน้า ถ้าลองให้นักเศรษฐศาสตร์อย่างท่านอาจารย์ปรเมธีไปคิด คุณคูณมาได้เลยว่าถ้าคุณหมุนรอบกี่รอบ GDP จะได้เท่าไหร่ ผมไม่อยากไปคิด แต่รู้แน่ๆว่ามันช่วยประคับประคองให้ตรงนี้ผ่านพ้นได้โดยที่ เราไม่สึกหรอเท่าไหร่ ถ้ามันเกิด NPL ต้องไปดูว่าแบงค์ดูยังไง NPL ที่ว่าจะสูงๆผมเรียกอาจารย์วิรไทยมานั่งดู ที่บอกนี่ NPL พุ่งเนี่ยไปดูซิพุ่งจากอะไร ตัว SML เนี่ยพุ่งมานิดเดียวจุดเศษจุดสองมั้ง แต่ที่เหลือมาจากอะไรบัตรเครดิต บัตรเครดิตนี่ใครชนชั้นกลางใช่หรือเปล่าแบงค์ใช่ไหมที่ปล่อย มาจากเหล็ก มูลค่าเท่าไหร่ที่เกิดขึ้นกรณีเกิดขึ้นแบงค์ไหนที่อ่วมล่ะ ฉะนั้นอย่าไปโทษ SML อย่าไปโทษนโยบายรัฐบาลนี่คือพูดจากแฟกต์ข้อเท็จจริง ก้อนนี้ผ่านพ้นมาแล้วผมเชื่อว่า ถ้า ปีหน้า เมืองจีนไม่มีอะไรหนักหนา ตัวนี้มันช่วยได้พอสมควรมันจะไปช่วยชดเชยส่วนซึ่งเราเจ็บตัวจากส่งออกที่เราลดลง พอสมควร ส่วนเรื่องรายจ่ายรัฐบาลอย่างอื่นนั้นเนี่ยเราพยายาม จ่ายเต็มที่แล้ว มาถึงอันที่สอง ก่อนจะมาถึงอันที่สอง ผมก็เลยบอกวันก่อนบอกว่าการ ขับเคลื่อนเพื่อปฏิรูป เป็นสิ่งสำคัญ ไอ้การกระตุ้นเนี่ย จะหยุดพอเท่านั้น แต่อาจจะมีถ้าหากว่าสถานการณ์ภายนอกไม่ดี เราก็จะมาพิจารณาดูเราไม่ปล่อยปละละเลย แต่คิดว่าแค่นี้น่าจะเพียงพอต่อการประคับประคอง แต่หัวใจสำคัญที่สุดเนี่ยกลับมาอยู่ที่ตรงนี้คือการปฏิรูป ถามว่าทำไมต้อง ปฏิรูป ผมจะบอกให้เลยนะว่าเมืองไทยในขณะนี้เนี่ย มันแปลกมาก คือบางทีดูๆแล้วก็เจริญกว่าคนอื่นเขา แต่ดูให้ชัดๆเราเนี่ย เปราะบางมาก นะครับ ปฏิรูปอะไร ข้อที่หนึ่งผมประกาศไปแล้วว่า เราต้องการมี balance growth คือการเติบโตที่สมดุลระหว่างภายในกับภายนอก เราไล่ตามไอ้เศรษฐศาสตร์สมัยที่พวกเราไปเรียนกันนั่นแหละ แมคโครทั้งหลายนั่นแหละ ว่า GDP ต้องอย่างงั้นเกิดจาก x บวก i บวก g บวก x ลบ m ท่องเป็นสูตรออกมาตัวนี้เป็นเท่าไหร่ว่ากันไป แต่เสร็จแล้วเป็นยังไง เงินเยอะแยะทุ่มไปอยู่ตรงนั้นหมดแหละ ผู้ประกอบการรายใหญ่ ส่งออก แล้วดูภายในเป็นยังไง เห็นชัดๆเลย แล้วเราก็เพี้ยนพอที่จะไปยอมรับตามฝรั่งที่บอกว่าเราเป็นประเทศมีรายได้ปานกลางนะ ต้องพ้นจากรายได้ปานกลางนะ มันปานกลางที่ตรงไหนวะ คนส่วนใหญ่30 ล้านคนมีรายได้ปีนึงเท่าไหร่ GDP มันหา average ใช่ไหม ต่ำบวกสูงหารออกมา per capita นั้นนะหารด้วยจำนวนคนนะ แล้วก็บอกว่านี่คือ ชั้นกลางรายได้ขนาดปานกลาง เรานั่นแหละคือรายได้ชั้นต่ำ แต่ยังไม่ต่ำเตี้ยจนเกินไป ต่ำยังพอที่จะมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่พอสมควร ฉะนั้น สิ่งที่สำคัญคืออะไร คือคุณต้องใช้จังหวะเวลานี้สร้าง balance growth ให้ได้เพราะว่าที่คุณต้องอิงกับส่งออกถึง 70% GDP เพราะอะไรล่ะ เพราะภายในไม่มีตังค์อ่ะคน30 ล้านคนเนี่ยมีเงินอยู่แค่นี้ แชร์ GDP อยู่แค่ 10% เนี่ย แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมา support การเติบโตจากภายในมันไม่มี คุณผลิตสินค้าออกมาคุณขายคนข้างในใครจะไปซื้อคุณ คุณก็ต้องส่งออกส่งออกส่งออก มันเป็นการเป็นทางลัดที่ง่ายไง ขอ เงิน support ขอ FDI เข้ามาเอา BOI ให้แล้วผมก็ผลิตแล้วก็ส่งออกไปแล้วเราก็พอใจกับการเป็น OEM ทำสินค้าตื้นๆสิ่งทอตื่นแล้วตื่นอีกตื่นเป็น10 ปี ไม่เชื่อ จนวันนี้ถ้าคุณไม่ย้ายไปอยู่ border trade คุณก็ต้องไปอยู่เขมรกับเวียดนาม แม้คุณไม่ต้องอยู่แล้วเมืองไทยแน่นอน ใช่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเห็นชัดว่าถ้าคุณไม่มี balance growth คือสร้างการเติบโตจากภายในจะทำยังไง มันไม่ใช่เราคนเดียวที่เห็น นักเศรษฐศาสตร์ที่ได้รับรางวัล Nobel Prize ปีนี้เนี่ย แองกัส ดีตันเนี่ย เพิ่งได้รับเนี่ยอาจารย์จากพรินสตัน เขาสร้างชื่อจากการที่เขาเริ่มดูว่าไอ้การพยากรณ์เศรษฐกิจดูการพัฒนา โดยแค่ดูจากตัวเลขรายได้เนี่ยที่ดูจาก GDP เนี่ย มันไม่ได้บอกอะไรเลย แต่ทั้งชีวิตของเขาเนี่ยทุ่มเทอยู่การเข้าไป survey ในของจริงหรือว่าแต่ละ sector แต่ละภาคส่วน ดูพฤติกรรมการบริโภคของเขาว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีอำนาจบริโภคแค่ไหนเขาบริโภคอะไร เมื่อรัฐบาลออกนโยบาย tax ภาษีออกมาเพื่อที่จะช่วยให้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันมีการตอบสนองต่อนโยบายรัฐบาลอย่างไร จนกระทั่งมาดูว่าไอ้ลักษณะอย่างนี้ลักษณะการบริโภคไปสู่การมีการศึกษา ไปสู่การมีการพัฒนาสุขภาพอนามัย ทำให้เกิดประเทศเจริญอย่างไร ไม่เหมือนกับการที่แค่บอกว่าทุกอย่าง GDP growth แค่นี้เปอร์เซ็นต์ องค์กรต่างประเทศที่จบมากี่ปีมาเขียน article เกี่ยวกับเมืองไทยบอกว่าเนี่ย GDP ปีนี้อย่างนี้ ถือว่าแย่ แต่ไม่เคยดูสักครั้งนึงว่าข้างล่างมันเป็นยังไง แล้วพอรัฐบาลเราไปช่วยข้างล่างปั๊บก็บอกว่าอันนี้คือประชานิยม ไอ้พวกนี้เนี่ยต้องกลับมาไปเรียนหนังสือใหม่ อาจารย์คนนี้ได้รับรางวัล Nobel Prize ออกมา ชี้ชัดถึงว่า ไอ้การพัฒนาของ World Bank เนี่ย ต้องดูที่ micro level แล้วก็เชื่อมระหว่างพฤติกรรมการบริโภค การดำเนินชีวิต กับความสามารถในการสร้างรายได้ให้กับประเทศ แล้วก็วนกลับมาใหม่ นี่คือสิ่งที่ เกิด การเปลี่ยนแปลงในการ ดูแลสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ในขณะนี้ ในเมืองไทย ถ้าคุณต้องการทำให้มี growth จากภายในพื้นฐานให้แข็งแรง ใครๆต้องบอกว่าที่กระทรวงเกษตรแน่นอน เราก็รู้กระทรวงเกษตรเนี่ยเป็นกระทรวงเก่าแก่ ยังต้อง ขยับเขยื้อนกันอีกเยอะ แต่ในความรู้สึกของผมนั้นเนี่ยไม่ใช่ การที่คุณจะทำให้ฐานรากแข็งแรงนั้นแนวดิ่งเนี่ยได้ผลน้อยมาก มันเป็นแค่เชิง policy เชิงนโยบาย แต่สิ่งสำคัญคือการขับเคลื่อนของฐานรากกันเอง ผมมีความคิดของผม ฉะนั้น จากวันนี้ไปท่านจะเห็น การทำงบประมาณปีต่อไปมันจะมีสองฐาน ฐานหนึ่งก็คือว่าฐานมหาดไทยลงมาไล่มาสู่หมู่บ้านเลยเนี่ย มันจะต้องมีแผนพัฒนาจากจังหวัด จากตำบลจากหมู่บ้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นที่คิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดคุณไปดูขณะนี้เนี่ยนะ คึกคักมากนะที่มหาดไทย พอรู้ว่ากรกลางประชุมแล้ว ในประมาณอาทิตย์ข้างหน้าจะมีการประชุมกรภาคที่เชียงใหม่ที่อุบล ผู้ว่าต้องมาเสนอแผนในการพัฒนา จังหวัดและภาคของเขา นี่จะเป็นครั้งแรกที่มีและมีการคิดว่าจะพัฒนาเกษตรพื้นที่ยังไง ท่องเที่ยวพื้นที่ยังไง สาธารณสุขทำยังไงศึกษายังไง แต่ว่าดูเอาพื้นที่เป็นเป้าเป็นหลักไม่ใช่ดูจากกระทรวงจากตัวเลขแมกโครกว้างๆซึ่งไม่รู้อะไรเลย ไอ้นี่เป็นจุดสำคัญมากๆนั่นคือฐานแนวดิ่ง แต่ฐานที่สำคัญกว่านั้นคือฐานแนวราบ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมขอให้ท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์เนี่ยซึ่งเป็นคนดูแลกองทุนหมู่บ้านเนี่ยผมเรียนท่านว่าผมจะใช้แกนกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเป็นแกนหลักใหญ่เลยในการพัฒนาประเทศ เขากำลังหารืออยู่กับกลุ่มเครือข่ายประชาชน ทุกกลุ่ม ให้เริ่มวางแผนในการพัฒนา ชุมชนข้างล่าง และจะใช้ฐานเหล่านี้แผนงานเหล่านี้เนี่ย ขอเป็นงบประมาณที่จะเสนอให้กับทางกองทุนหมู่บ้าน ทำงานในปีหน้า หมายความว่าไอ้ socialize process ที่ต้องมีการ mobilize เนี่ยขับเคลื่อนเนี่ย มันจะต้องขับเคลื่อนจากฐานราก ชุมชนประชาชนมีส่วนร่วมเขารู้ว่าเขาต้องการทำอะไร จังหวัดไหนจะทำท่องเที่ยวอะไรจะมีวิสาหกิจชุมชนอะไร ต้องคิดจากตรงนั้น ถ้าผมบ้าพอที่คิดอย่างนักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปก็คือว่าดูกว้างๆแล้วก็พูดเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่พัฒนาเมืองไทย นี่มันของจริงมาอยู่ตรงนั้นเลย ฉะนั้นทั้งแนวราบทั้งแนวดิ่งบวกกับการที่ท่านนายกตอนนี้พยายามที่ใช้เกษตรเนี่ย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเกษตรกร เพราะหน้าที่หลักเลยก็คือว่าทำยังไงให้ผลิตสินค้าที่ขายได้ มีมูลค่าเพิ่มได้พาณิชย์ต้องหาตลาดให้เขา มีกิจกรรมที่ให้มันเกิด economic activity ในระดับท้องถิ่น สหกรณ์เกษตรเป็นเป้าหมายของผมนะ ยังหาโอกาสหาเวลาไปไม่ได้เลย งั้นส่วนนี้คือส่วนที่ เราจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องแนวทางการพัฒนา ให้มันโตจากภายในขึ้นมา แต่ส่วนที่ทิ้งไม่ได้เลยคือตัวที่สอง ความสามารถแข่งขันของประเทศ ตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆ พอพูดเรื่องนี้ท่านต้องพูดถึงเรื่องของ การศึกษา ขออภัยผมไม่อยากพูดในที่นี้เพราะผมไม่ได้ดูการศึกษา แต่จากการที่เข้าไปนั่งประชุมซุปเปอร์บอร์ดการศึกษา ผมเห็นอะไรบางอย่าง หน่วยราชการที่เกี่ยวกับการศึกษาของเราเนี่ย มันไม่ทันการ ผมเชื่อว่าในเร็วๆนี้จะต้องมีการรีแวมครั้งใหญ่ในกระบวนการศึกษาของไทย วันนั้นมีการพูดถึงสิ่งที่ดีหลายอย่าง เช่น ในระดับของอุดมศึกษาเนี่ย ท่านที่ไปแยกอาชีวะ มหาวิทยาลัย สิ่งที่ผมเสนอไปก็คือว่า ไอ้มหาวิทยาลัยเนี่ย ซึ่งเป็นตัวที่จะสร้าง innovation สร้างวิจัยเนี่ย ที่เขาดีแล้วเนี่ยคุณอย่าไปคุมมากได้ไหม ทำไมไปกำกับเขาเหมือนกับเป็นเด็กๆและคนที่ไปประเมินเนี่ยก็ยังคุณภาพสู้คณาจารย์เขาไม่ได้เลย แล้วคุณไปประเมินอะไรเขา ปล่อยให้เขาแข่งกับโลกของเขา แล้วก็ต่อด้วยท็อปขึ้นมาว่าจบแล้วคุณต่อด้วยการเรียนวิชาเรื่อง ผู้ประกอบการ ไปสร้างการเป็นผู้ประกอบการไป แต่ในขณะเดียวกันตัวสำคัญที่สุดเลยในการพัฒนาประเทศครั้งนี้ไม่ใช่มหาวิทยาลัย มันคืออาชีวะ ท่านรู้จักสถาบันเทคโนโลยีใช่ไหม สมัยหนึ่งเนี่ยทำไมเราไม่เรียกเขาว่าอาชีวะล่ะ เพราะว่าเขามีเยอรมันเข้ามาผสมใช่ไหม นั่นคือการผลิต technician เลย ช่างก็ช่าง วิศวกรก็วิศวกร ทำไป tailor-made เลยในแต่ละอุตสาหกรรมที่ต้องการ เราจะเปลี่ยนอาชีวะนี่แหละเป็นเทคนิคที่แท้จริง เชื่อมโยงกับการขยายพัฒนาอุตสาหกรรมแต่ละอย่าง ผมเสนอไปบอกว่าท่านดาพงศ์ผมเสนอท่านไปบอกว่า เราไม่ต้องไปเรียกว่าอาชีวะ เราเน้นเทคนิคไปเลยแล้วคุณเรียนจบเทคนิคตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเขาต้องการเป็นผู้ประกอบการคุณเพิ่มอีก1 ปี สอนสิ่งที่เขาสามารถเรียนมาแล้วเป็นผู้ประกอบการได้ เป็นเจ้าของกิจการได้ เรามีแบงค์ทุกอย่างที่จะให้ช่วยเหลือเขาอยู่แล้วในขณะนี้ซึ่งเป็นนโยบาย เปลี่ยนเป็นทางคู่ขนาน แล้วมหาวิทยาลัยของรัฐเองเนี่ยทำไมต้องเป็นมหาวิทยาลัยเน้น social science ทำไมต้องผลิต วิศวกรปีหนึ่งไม่กี่คน ทั้งที่เรารู้ว่าต้องการเป็นพันๆคน หมอ เราขาดแคลน ทำไมคุณไม่บอกว่ามหาวิทยาลัยคุณมีเส้นไปแล้วเนี่ยคุณฉีกไปอีกเส้นหนึ่งที่เน้นสร้างเทคนิคดูได้ไหม ด้วยคณาจารย์ที่มีอยู่เนี่ยเหลือเฟือทีเดียว ไอ้สิ่งเหล่านี้พูดไปจะยาว แต่จะบอกว่า นายกไม่ได้นิ่งนอนใจ และในบางครั้งที่หงุดหงิดก็เพราะว่า มันไม่ได้อย่างใจ อย่าว่าแต่ท่านหงุดหงิดเลย ผมทำงานมา2 เดือนกว่านี่ไม่เคยเครียดเลยวันนั้นประชุมเสร็จผมเดินกลับเข้าห้องเนี่ยรู้สึกคอตกนะ ไม่น่าเชื่อเลย คุณปล่อยให้ครูมีหนี้สิน500,000 ล้านอยู่ที่ออมสินอีก700,000 ล้านอยู่ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ รวมมาแล้วเท่าไหร่ล่ะ ฉะนั้น ปล่อยให้นักเศรษฐศาสตร์ไปคิดแก้ครับ นอกจากเรื่องศึกษาแล้วเนี่ยซึ่งผมยืนยันได้เลยว่าเขาซีเรียสเต็มที่นะครับที่จะทำ คือเรื่องของคลัสเตอร์ ทำไมต้องคลัสเตอร์ เพราะว่าสินค้าของเรานั้นมันเริ่มขาดความสามารถเชิงแข่งขัน การแข่งขันนี้ อนาคตเราต้องใช้ innovation ใช่ไหม วันนี้ผมได้เอกสารฉบับหนึ่ง ผมดีใจมากที่ได้มาแล้วนั่งอ่านดู ว่าด้วย สิ่งที่ประธานซัมซุงคนเดิม ที่เขาได้รางวัลที่บอกว่าเป็นคนสร้างซัมซุงขึ้นมาเขาพูดเอาไว้ เขาบอกว่า เกาหลีใต้เนี่ย เป็นประเทศที่สามารถก้าวกระโดดได้อย่างเร็วมากในช่วง50 ปีที่แล้วเนี่ย ตัวเดียวที่ทำให้เขาก้าวกระโดดได้ คือ innovation และ innovation ไม่ใช่ innovation ธรรมดา แต่เป็นนวัตกรรมกลายพันธุ์ หมายความว่าเป็นนวัตกรรมซึ่งเขาสามารถฉีกตัวเองออกมาในสิ่งที่เขาคิดว่าตัวนี้แหละคืออนาคตของเรา เขาบอกว่าเดิมทีเนี่ยซัมซุงยิ่งใหญ่มากกับเซมิคอนดักเตอร์กับคอมพิวเตอร์ กับ VTR ไอตัว Video Tape Recorder ตัวเขาเองในขณะนั้นเป็นแค่คนดูแลเรื่องธุรกิจทีวีอยู่ เขาถูกส่งไปดูที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นขณะนั้นเนี่ยกำลังมีจัดแข่งโอลิมปิกมีชินคันเซ็นเป็นครั้งแรกวิ่งได้250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อประมาณ30 กว่าปีที่แล้ว เขาบอกเขาจบมาจากมหาวิทยาลัยเกาหลีใต้มหาวิทยาลัยโซลเนี่ย ด้านวิศวะเขาเก่งมากเขาไปถึงญี่ปุ่นเขาไปดู เขาบอกเขาถึงกับใจหายแป้วเลยว่าเราอย่างนี้เกาหลีใต้จะไปแข่งอะไรกับเขา เขาเรียนรู้ว่าเขาพยายามไปเจาะ พยายามเรียนภาษาญี่ปุ่นไปคุย เขาบอกว่าภาษาญี่ปุ่นก็ยากแล้วนะแต่ที่ยากกว่าคือญี่ปุ่นไม่ยอมบอกอะไรเขาเลย เขาใช้วิธีอะไรรู้ไหม เขาใช้วิธีถามซอกถามแซก เลิกงานชวนนายช่างทั้งหลายไปกินเหล้าด้วยกัน ล้วงออกมา แล้วเขาก็มาใช้ปรับปรุง เขาบอกว่าพวกเขาตัดสินใจไปสู่ telecom แล้วละทิ้งทุกอย่างเลยเนี่ย คือนวัตกรรมกลายพันธุ์นี่แหละ เขาทิ้งชีวิตกับสิ่งที่เขาเชื่อว่านี่คืออนาคตของเขา คือเป้ามันชัด รู้ว่าจะทำอะไรชีวิตข้างหน้าจะทำอะไร และเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนอย่างนี้ได้เพราะว่าการที่ในอดีตเนี่ย เขาได้รัฐบาลซึ่ง ขอโทษนะนี่โค้ดมาเลยนะ ไม่ได้บ้าประชาธิปไตยอย่างเดียว แต่ว่าเน้นการสรรหาขับเคลื่อน ยนต์เครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนประเทศของเขาเนี่ยให้ได้ เขาบอกว่าผู้บริหารสมัยก่อนของเขาข้าราชการของเขา อดตลับขับตะนอน รู้ว่าต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อประเทศของเขา ร่วมกันทำในสิ่งเหล่านี้ ประเทศเขาจึงก้าวกระโดดได้ในช่วงระยะเวลาเพียง 50 ปี แต่ขณะนี้เขาบอกเลยว่า เกาหลีใต้อยู่ในภาวะวิกฤตเราอ่านแล้วก็ขำ เกาหลีใต้นี่มันขนาดอย่างนี้ยังวิกฤตอะไร เขาบอกว่ามันวิกฤตเพราะว่าไอ้คนรุ่นใหม่เนี่ย มันคุ้นเคยกับไอ้ความสะดวกสบาย คุ้นเคยกับสิ่งที่มีอยู่ คุ้นเคยกับการที่เรียกร้องให้มีเสรีภาพ จนไม่ให้น้ำหนักกับเรื่องของการพัฒนาประเทศเท่าที่ควร เขาบอกว่า ประชาธิปไตยเนี่ยสำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญสำคัญมากๆเลยแล้วอันดับเป็นอันดับหนึ่งเลยละ แต่คุณจะต้องอย่าลืมจิตวิญญาณของการขับเคลื่อนประเทศให้ได้ ไม่เช่นนั้นประเทศของคุณเนี่ยจะถอยหลังแน่นอนเพราะว่าขณะนี้เนี่ยมันมีทั้งจีนทั้งเวียดนามมันไล่เป็น S curve ขึ้นมาเลย ประโยคนึงที่เขาพูดแล้วดีมากเลย เขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย การมีวิกฤต ก็คือจุดที่คุณมีโอกาส ได้พัฒนาเปลี่ยนแปลง แต่ในช่วงที่คุณสุขสบายนั่นแหละคือจุดที่จะเกิดวิกฤต เพราะคุณสบายสบาย เขาเอาแวร์ตัวนี้เลยผมเคยเจอคนนี้คือชื่อมิสเตอร์หยุนนี่แหละ เขาบอกว่าอนาคตเขากลัวมากที่สุดก็คือกลัว จีน คู่แข่งอย่างเช่นเซี่ยวมี เกิดขึ้นมาโดยที่มาจากไหนก็ไม่รู้พวกเดียวอันดับหนึ่งอันดับสอง นั่นคือเกาหลีใต้พูด เมืองไทยอินโนเวชันจะเกิดจากอะไร เรามีคณะกรรมการเต็มไปหมดเลยเมื่อวานนี้ผมเชิญนักวิทยาศาสตร์มานั่งฟังโอ้โหมันมีกี่คณะกรรมการวะ ท่านรวมเป็นอันเดียวกันได้ไหม แล้วเราใช้วิธีคุยเนี่ยแบบไม่เป็นทางการได้ไหมทำว่าไอ้นี่ทำยังนี่ทำยังนี่ทำยัง ไล่จี้ไปได้ไหม มาประชุมแล้วก็มีแต่ปลัดกระทรวงมานั่งคุยกันเนี่ยแล้วกลับไปก็เลิก ไอ้อย่างเนี้ยนวัตกรรมคืออะไร แล้วสิ่งที่แน่นอนเลยคือไอ้คลัสเตอร์เนี่ยคือตัวสำคัญมาก สินค้าที่คุณผลิตขึ้นมาถ้าคุณไม่สามารถสร้างสิ่งใหม่ๆได้เนี่ย มันเกิดยาก แต่ระบบคลัสเตอร์นั้นเนี่ยทุกคนในโลกได้รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการรวมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าอย่างหนึ่งออกมาให้เป็นเอก คุณต้อง define ก่อนว่าไอ้ S curve ใหม่คุณคืออะไร แล้วก็สร้าง S curve ไอ้ตัวคลัสเตอร์เนี่ยรองรับ เอาทุกสถาบันทุกผู้ผลิตเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เพื่อขับเคลื่อนตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นมา ขณะนี้ จากการเริ่มต้นจากศูนย์เมื่อปีที่แล้ว คอนเซปต์ชัดเจน BOI ให้ชัดเจน ขั้นต่อไปขณะนี้ก็คือว่ากฎหมายจะออกมา ว่าด้วยเขตเศรษฐกิจพิเศษ ขณะนี้คณะกรรมการขับเคลื่อนเขตเศรษฐกิจพิเศษกำลังจะเปลี่ยนสภาพเป็นคณะผู้บริหาร เขตเศรษฐกิจพิเศษ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เพื่อให้ S curve ใหม่เนี่ยมันเกิดเมื่อให้ได้ เช่นคุณต้องการอาหารแห่งอนาคต คุณต้องการไบโอเทคโนโลยี คุณต้องการหุ่นยนต์ คุณต้องการ digital economy มันไม่ใช่พูดแล้วอยู่บนกระดาษ สภาพัฒน์มีกี่แผนแล้วล่ะ แผน 11 เข้าไป 12 แล้ว คุณจะเอาอีกกี่แผน เคยมีใครเอาแผนสภาพัฒน์มาเปิดไหมท่านปรมาทีไป test ดูเลย มีใครเปิดอ่านบ้างไหมคลัสเตอร์เกิด แต่คุณจะเชื่อมคลัสเตอร์ได้ยังไง มันคือ connectivity คลัสเตอร์มันต้องมา เชื่อมโยงค่อยตามมา ไม่ใช่ต่างคนต่างทำเมื่อวานนี้ที่ปรึกษารัฐมนตรีอิซุมิที่ปรึกษาของท่านอาเบะเอาพบก็คุยกันละชัดเจน ผมบอกเขาว่า first priority ของเรา คือเส้น East West Corridor เส้นล่างด้วยนะ East West มันมีสองเส้น มีเส้นบนมุกดาหารกับตาก เส้นที่สองก็คือเส้นไอตัวแหลมฉบังระยอง ผ่านมาถึงกาญจนบุรี เพื่อเชื่อมกับโครงการทวายเข้าพม่า เส้นนี้คือ priority จะเร่ง และถ้าเส้นบนถ้าท่านสนใจตัวนี้มีประโยชน์มาก มันต่างกัน เส้นล่างมันขนสินค้า เส้นบนมันขนคนก่อให้เกิด urbanization ก่อให้เกิดการท่องเที่ยว ส่วนชินคันเซ็นท่านเริ่มเมื่อไหร่ก็ตามใจท่าน ผมไม่ได้เร่งท่าน แต่เส้นนี้ต้องมา เขาเข้าใจและเขาบอกว่าครั้งเขาเองก็เหมือนกันขณะนี้ญี่ปุ่น fully commit กับทวายและเส้นนี้นะครับ ฉะนั้นคมนาคมมีแผนการของเขาเยอะมากละผมไม่รู้อะแต่ว่าตัวหลักที่จะทำให้การพัฒนาอุตสาหกรรมและ innovation เนี่ยมันจะเกิดตรงนี้ รัฐมนตรีอุตสาหกรรมบัญชาการเขากลับไปที่กระทรวงของเขาขณะนี้ก็มีการตั้งคณะที่ดูเรื่องแต่ละคลัส